ครับท่านผู้ชมครับหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้นะครับเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมขังนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่เดือดร้อนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็เหมือนกันอย่างที่คุณสุชาติบอกนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในพื้นที่ของบ้านสวรรค์น้อย แล้วก็บ้านสวายสอตำบลชุมแสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งถูกน้ำชีท่วมบ้านเรือนของประชาชน แล้วก็ไร่นาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งท่วมมาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านเป็นอย่างมาก แล้วก็ล่าสุดก็มีนางภูลมีโชคอายุ 72 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านสวรรค์นะครับ ที่ถูกติดเกาะน้ำท่วมมาเป็นเวลานานได้เสียชีวิตลงด้วยอาการโรคไตวายเฉียบพลันนะครับ แต่ว่าอุปสรรคในครั้งนี้ก็คือว่าหลังจากที่น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับทำให้เกิดอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดนะครับ เนื่องจากว่าในหมู่บ้านไม่มีวัด แล้วก็ยังมีน้ำท่วมถนนและทางออกหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงต้องช่วยกันหามโลงศพบรรทุกใส่เรือของเจ้าหน้าที่ทหารนี่แหละครับ แล้วก็นำไปสวดนำไปเผาที่วัดสวายสอซึ่งห่างจาก ที่บ้านของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ขณะที่กำลังเดินทางน้ำก็สูงถึง 2-3 เมตรนะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่มีการขนย้ายศพของนางภูลไปบำเพ็ญกุศลที่วัด บ้านสวายแล้วนะครับ ทางพระเองก็รวมถึงญาติพี่น้องที่ไปร่วมงานก็ไปด้วยความยากลำบากนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูง ต้องใช้เรือของเจ้าหน้าที่ทหารมาขนส่งทั้งศพทั้งชาวบ้านทั้งพระสลับกันไปมา ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านสวรรค์น้อย
ครับ
บ้านสวายสอตำบลชุมแสงนี่แหละครับ
ครับขณะที่คุณฤทธิ์มีโชคอายุ 55 ปีนะครับญาติของคุณยายภูเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยบอกว่าทุลักทุเลทีเดียวเพราะว่าระดับน้ำที่มันสูงเนี่ยการแล่นเรือบรรทุกโลงศพนะครับก็จะต้องอ้อมโค้งไปตามลำน้ำที่เป็นถนนเพราะว่าความเชื่อของชาวบ้านคุณเสกชัยและท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คือจะไม่นำศพเนี่ยผ่านทุ่งนาของตัวเองแต่ว่าจะต้อง อ้อล่องเรือเนี่ยอ้อมโค้งไปตามลำน้ำชาวบ้านนะครับรวมไปถึงญาติพี่น้องที่จะไปร่วมงานศพเรือของทหารมีแค่4ลำ
ครับ
ไปส่งไปรับไปรับไปส่งต้องผ่านกระแสน้ำลักษณะแบบนี้โอ้โหทุลักทุเลทีเดียว นะฮะอันนี้ซ้ำสองทีเดียวนะครับหลังจากที่น้ำล้อมรอบจนกระทั่งเป็นเกาะไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะฮะระดับน้ำที่กระสังนี่ที่ชุดตำบลชุมแสงนะฮะสูงประมาณ3 เมตร
ครับ
โอ้โหนะครับไปที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างครับท่านผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ เครือข่ายหรือว่าขบวนการลักลอบขนงาช้างหลังจากที่รายการสายตรวจระวังภัยนำเสนอไปแล้วนะครับตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมาจับผู้ต้องหาไปก่อนหน้านี้2คนคือนายสุชาติศรีแก้วและนายเด่นศึกนายเด่นชัยศรีกานินนะครับ ยังเหลืออีก 3 คนที่ตำรวจจังหวัดนครราชสีมานะครับออกหมายจับประกอบด้วยดาบตำรวจสุภชัยพรหมจันทร์ผบ.หมู่ปสภ.เหล่าหลวงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับไปช่วยงานสืบสวนอยู่ที่บึงกาฬนายสมควรพลอยลักษณ์และพันตำรวจโททรงศักดิ์บุญไทยสารวัตรใหญ่สภ.เหล่าหลวงจังหวัดบึงกาฬนะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีพงเดชพรหมมิจิตร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยนะครับว่าพันตำรวจโททรงศักดิ์มอบตัว ช่วงสายที่ผ่านมาพร้อมกับใช้ตำแหน่งประกันตัวออกไปในขณะที่นายสมควรพลอยลักษณ์ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดขบวนการหรือว่าขบวนการลักลอบขนงาช้างอันนี้เกิดขึ้นบ่อย
ครับแล้วก็ใช้ รถของราชการด้วยนะคุณสุชาติไปขนงาช้าง
ครับ
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ก็พยายามที่จะติดสินบนตำรวจ1 ล้านบาท
ครับ
แต่ในที่สุด ตำรวจน้ำดีไม่รับสินบนแล้วในที่สุดขยายผลไปอ้าวเจอระดับพันตำรวจโท
ครับ เข้าไปเกี่ยวข้อง
อยู่เบื้องหลังเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เอาจังหวัดเดียวกันเหมือนกันนะฮะคุณเสกชัยเป็นข่าวสะเทือนใจทีเดียวคนขับรถบรรทุกน้ำมันถูกคนร้ายปาดคอฆ่าแล้วก็ลักน้ำมันไปด้วย
ครับ ครับ
นะฮะที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับ
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ปักธงชัยพันตำรวจโทชาติชายเรียมสิรินะครับได้รับแจ้งว่ามีการพบศพคนขับรถบรรทุกน้ำมันถูกปาดคอเสียชีวิตอยู่ภายในรถบรรทุกน้ำมันขนาด 3.2 หมื่นลิตรนะครับซึ่งเป็นรถยี่ห้อฮีโน่หมายเลขทะเบียน ตัวพ่วง 814744 นะครับศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นของบริษัทธงชัยปิโตรเลียมจังหวัดศรีสะเกษโดยรถคันดังกล่าวนะครับจอดอยู่บริเวณริมถนนสายกบินทร์บุรีนครราชสีมาซึ่งก่อนที่เข้าจังหวัดนครราชสีมานะบริเวณแยกเข้าบ้านหนองปล้องนะครับอำเภอปักธงชัยนะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับพบศพผู้เสียชีวิตคือนายลักชัยหาดคำอายุ 48 ปีซึ่งเป็นพนักงานขับรถบรรทุกน้ำมันคันดังกล่าวนะครับสภาพถูกเชือดด้วย ของมีคมฮะบริเวณลำคอจนเป็นแผลเวอะหวะนะครับนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณเบาะนั่งข้างคนขับนะฮะ เจ้าหน้าที่มีการชันสูตรพลิกศพพบว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงนะครับ
ครับนะฮะสอบสวนเจ้าของบริษัทธงชัยปิโตรเลียมนะครับก็ทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับนายรักชัยได้ขับรถบรรทุกน้ำมันดีเซลบรรทุกนะน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอลรวมแล้ว 32,000 ลิตร ออกมาจากคลังน้ำมันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี เมื่อเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าจนกระทั่งรุ่งเช้า 10 โมงครึ่งนะฮะของวันนี้นะฮะมีชาวบ้านเนี่ยไปพบว่านายรักชัยเนี่ยถูกฆ่าปาดคอแล้ว ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจโทวนัสอัฐกวินนะครับก็ตั้งเอาไว้2ประเด็นคุณเสกชัยและท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คือขัดแย้งส่วนตัวแล้วฆ่าอำพรางคดี และขบวนการปล้นรถน้ำมันรถบรรทุกน้ำมันนะครับซึ่งประเด็นหลังนี่ตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมาให้น้ำหนักมากที่สุดนะครับนี่เป็นคดีที่สะเทือนขวัญกันทีเดียวที่จังหวัดนครราชสีมาคงต้องเร่งคลี่คดีเพราะว่าขบวนการปล้นรถบรรทุกน้ำมันนี่เกิดขึ้นบ่อย
ครับ
นะเกิดขึ้นบ่อยทีเดียวนะครับสลับอารมณ์กันหน่อยไหมฮะคุณเสกชัยพาท่านผู้ชมไปที่สุราษฎร์ธานี
จังที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ถ้าหากท่านผู้ชมที่เคยไปก็จะมีเขาเรียกว่า
นะฮะเกาะพะงันนะครับ
Full Moon Party
ฟุนบอลปาร์ตี้
Full Moon Party ซึ่งเป็น
ครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมที่ไปเที่ยวกันมากแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็จะมีการจัดกัน
ครับ
ในแต่ละปีนี่คือปีหนึ่งจะมี12ครั้งคืนพระจันทร์เต็มดวง
ครับ อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะครับคนที่ไปร่วมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินี่แต่ละครั้งนี่เป็นหลักหมื่นเต็มเกาะนะคุณอุชาติ
อ๋อ ครับ
ในเรื่องนี้นะครับทางคุณธินภพพันธนามก็ได้ไปลงไปสำรวจร้านค้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับว่าการจัด Full Moon Party ที่เกาะพะงันนั้นเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรายงานชิ้นนี้ครับ
On the full moon party many times?
It's first time, all of us.
First time.
First
First time. Yeah, first time.
I love it too, <laughs> really much. So this is amazing. Yes.
And the next year you come on to the full moon party?
Maybe.
Yeah, definitely.
Maybe. I would love to if I can.
Where?
I would love to if I can make it. Yes.
Yeah, definitely. Definitely next year. Definitely.
นี่เป็นเพียงความรู้สึกส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลังจากเดินทางเข้ามาเที่ยวงาน Full Moon Party ที่หาดริ้นเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่ง1เดือนจะมีการจัด1ครั้งในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ละครั้งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสังสรรค์มากกว่า 20,000 คนร้อยละ 90 ล้วนเป็นชาวต่างชาติ ประธานที่ปรึกษาชมรมผู้ประกอบการหาดริ้นเกาะพะงันบอกว่าเริ่มแรก Full Moon Party เป็นกิจกรรมของผู้ประกอบการที่จัดต้อนรับนักท่องเที่ยวในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น แต่เมื่อหลายคนติดอกติดใจในความสนุกสนาน และมีชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้น จึงเกิดมาตรการด้านความปลอดภัยร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ช่วยกันดูแลในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ข้อที่2เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด ข้อที่3เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่คือหลักๆเพราะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างเงี้ยแน่นอนธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกทำลาย ไม่สกปรกโสโครกเราเลยต้องว่าทำยังไงว่าให้เรายืนแม้จะไม่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ให้เรา ได้เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของเราที่เราร่วมงานกันทำกับชาวชุมชนบ้านหาดริ้นของเรารวมทั้งคนเกาะพะงันด้วยที่ได้มาช่วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในหาดริ้นที่ที่อื่นก็มาช่วยด้วย
ความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต้องช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นการป้องกันปัญหาขายของผิดกฎหมายและยาเสพติดอาชญากรรมฉกชิงวิ่งราวความปลอดภัยทางบกและทางน้ำรวมไปถึงการป้องกันเรื่องการมีเพศสัมพันธ์บนชายหาดที่อาจทำให้ภาพลักษณ์ในประเทศเสียหายซึ่งนายอำเภอเกาะพะงันบอกว่าปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด
ศูนย์อำนวยการหรือเรียกว่าศูนย์บัญชาการที่จะ รับเรื่องราวที่จะชี้แจงที่จะทำความเข้าใจที่จะร่วมกับหน่วยสาธารณสุข นะครับโรงพยาบาลและก็สมาชิกกิ่งกาชาดในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวที่มาแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการเจ็บป่วยนะครับเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งการทำลักษณะอย่างนี้ ทำให้เกิดความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวว่ามาแล้ว ตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวจากเรือขึ้นสู่เกาะพะงันและก้าวสุดท้ายที่ก้าวจากเกาะพะงันลงสู่เรือจะมีความปลอดภัยนะครับจะมีความสุข จะได้สนุกสนานจะได้พบกับสิ่งที่ดีๆที่จะมีให้นะครับ
พันตำรวจเอกประชุมเรืองทองผู้กำกับสถานีตำรวจเกาะพะงันบอกถึงมาตรการด้านความปลอดภัยว่าถึงแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ได้รับความร่วมมือกับอาสาสมัครและคนในชุมชนเข้มงวดตรวจขันตั้งแต่ประตูทางเข้าโดยห้ามคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้างานฟูลมูนปาร์ตี้ห้ามพกพาอาวุธและยาเสพติดโดยได้วางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบร่วมกับอาสาสมัครไว้ถึง 9 จุดสำคัญ
เริ่มตั้งแต่โซนรอบนอก ก่อนที่นักท่องเที่ยวและทั้งคนไทยและต่างชาติเข้ามาก็คือจะด่านใหญ่ 2 จุด ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะพะงันเนี่ยก็มี 2 เส้นทางก็คือทางน้ำและทางเรือ เราจะมีทางบกก็คือเส้นทางจุดใหญ่จุดสกรีนจุดใหญ่เลย เราจะใช้กำลังจำนวนมากที่ตั้งด่านสกัดอยู่ที่บริเวณ